ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีจากข้าวหนึ่งเดียว ส.ภาณิชย์ มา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  มากินตำบักหุ่ง
น้องสาว
มากินตำบักหุ่งนะค่ะ ตำบักหุ่งไก่ย่างค่ะ
เหมา
มากินนำเด้อ มากินอยู่อำเภอเกษตรวิสัย ค่ะ
สามแยก
ร้านอิหยังน้อนี่น้อเนาะ ติดถนน
ย่างวิเชียร
ร้านอิหยังคะ
ไก่ย่างวิเชียร
ไก่ย่างวิเชียร ติดถนนไปทางใกล้ๆ เอ่อ กรมการเกษตรค่ะ ร้านอิหยังคะ
ร้านไก่ย่างวิเชียรค่ะ
เขาเอิ้นถนนหยังตรงนี้คะ
อัน เกษตรเกษตรวิสัยจตุค่ะ
ค่ะ มาค่ะ มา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 กินตำบักหุ่งมาตำแซ่บแซ่บอยู่เกินถนนเส้นเกษตรวิสัยจตุพิมาน
ร้านไก่ย่างหม้อหนองแวง
ค่ะ ค่ะ ห่างจากโลตัสประมาณจักสองร้อยเมตรซ้ายขวามือเด้อค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ แซ่บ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 บ่คะ
แซ่บจ้า
มามาสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ